มันสูงมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันออกดอกแล้วก็ร่วงร่วงร่วงจัดการเลยตะปูตอกก็แล้วอะไรก็แล้วค่ะ มันก็ออกดอกนะแต่มันก็ร่วงก็เลยอีกอย่างมันสูงด้วย มันมีปลูกไว้10 ต้นค่ะมันมีลูกอยู่5 ต้นอีก5 ต้นไม่มีลูกเดี๋ยวจะจัดการสอยมันซะเลย ตัดเลยค่ะ แล้วก็เอา ไม่มีอะไรค่ะก็ตัดแค่นี้แหละตัดแล้วก็เอา ขวดมาครอบไว้ แค่นั้นเลย บางคนก็อาจจะมีนู่นนี่นั่นมาทานะแต่ว่า เอาไอ้นั่นนะ หางจระเข้ว่านหางจระเข้มาทาแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องทาหรอกที่ทำก็โคราชมัน แตกกิ่งค่ะ ต้นเตี้ยแล้วก็แตกกิ่ง ตัดเลย ไม่ต้องเสียดายนะเห็นไหมหนูซูมข้างบนเนี่ย มันออกดอกว้าย ฮ่าฮ่าเป็นไง ที่ได้ใส่ขยะง่ายหนูยอดยังไงยอดละกอเอาไปกิน
กินเลยลวก นี่
เอาแค่อ่อนๆก็พอ
จ้ะ
เดี๋ยวไปลวกกิน ได้เวลาหนึ่งเลยเดี๋ยวนี้ นี่ต้องใช้มีดใหญ่ โอเคค่ะทุกคน แต่งแผลเขาสวยๆหน่อย แล้วก็ เอานี่ค่ะ ขวดนี่แหละ ครอบลงไป ไม่ให้เขาโดนน้ำ ไม่ต้องอะไรเลย จบ
แค่นี้เลย
แค่นั้นแหละลูก จกจกกะละแม่งจังน้อง โอเคนี่
รอ
ต้นต่อไป อันนี้มันตีบลูกเอ้ยแม่ว่าแต่เดี๋ยวลองดู มันตีบมันตันมันดันไม่เข้าอ่ะลูก <laughs> ก็ไล่ ประมาณนี้ค่ะ มีดนี่แกะจากซองเลยนะเนี่ย แต่ต้นมันแน่นอนเลยแข็งเขาก็แข็งแรงนะ แต่เราต้องตัด หล่นใส่คนถ่ายเลย เฮ้ยหนู ยอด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 
ยอดเลย
นี่ ทรงแก่เอาแค่แต่อ่อนๆพอ
อืม
อยู่สองยอดละ ต้องทำให้มันเรียบร้อยใส่ถุงขยะง่าย อันนี้คมตัวด้วยทีนี่แหละคม หนูเอาอันนั้นฟันมา ใส่ยาก เปลืองใครถุงด้วย
อือหือ
มัดฟันนี่ก็ง่าย
อืม
แต่งแผลเขาหน่อย แต่งแพร่ๆหน่อย เดี๋ยวแม่จะเอาผ่าชุบน้ำแล้วมาพันต้นมันไว้นะ
ต้นนี้เหรอคะ
ทุกต้นเลยลูกที่ตัดใหม่นะ
อืม
แล้วก็พันต้นที่มันเป็นลูกแล้วด้วย เขาบอกว่า บางคนบอกว่าเอาผ้าถุงอะถุงเก่าแต่เราไม่มีผ้าถุงเราก็เอาผ้าอะไรก็ได้
จ้ะ นี่แหละแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะคุณแม่
ใช่ใช่เพราะว่าคนที่เขามาแนะนำเราก็
ใครแนะนำมาเราก็ทำ
เขาก็ทำอยู่ไง
จ้ะ
ฉันก็เอาทุกอย่างเลยค่ะ ทำไปเรียนรู้ไป ชอบกันไหม
นี
พอดีก็อย่างนี้อะไรเลย
่ <laughs>
เดี๋ยวไปหามิอันนี้ตั้งขวด
จ้ะเดี๋ยวไปดูข้างใน
ไปดูมาลูกอีก3 ขวด
โอเคจ้า